อุ่นดี เครื่องทำความอุ่น เดี๋ยวมา ตัด ขยายนะครับ Adansonii เรา หลังจากชุดแรกที่หนุ่มเกษตรตัดมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุด ไม่ใช่ชุดแรกแล้วแหละชุดที่3นะครับตัดครั้งที่3แล้ว ในระยะเวลาที่เราเลี้ยงมาประมาณ4เดือน นะครับ4เดือนได้ผลไวมาก แนะนำก่อนเลยนะครับก่อนที่หนุ่มเกษตรจะตัดเนาะไม่ว่าจะเป็นบุษราคำหรือ เสน่ห์จันทร์หรือบุษราคำนะครับผมหนุ่มเกษตรจะเลี้ยงแบบ ประมาณนี้เนาะก็ คือหนุ่มเกษตรจะเลี้ยงแบบ ในห้องอบนะครับผมในห้องอบ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะได้ผลไวแล้วก็ขยายได้ไวนะครับผมใช้เวลาใช้ หนุ่มเกษตรจำได้เลยนะครับผม ประมาณ4เดือน4เดือนนิดๆเนาะนะครับ จากที่เราไปซื้อมาจากสวน นะครับจากสวนเพื่อนของเฒ่าแก่เนาะ นะครับซื้อเหมามาแค่ไม่กี่กระถางเองเนาะ ประมาณ 7-8 กระถางน่าจะได้ หลังจากนั้นเอามาแล้วหนุ่มเกษตรก็มา เพาะขยายนะครับเพิ่มเติม นะครับทำวิธีทางไหนก็ได้นะครับที่จะทำให้แบบไม้เรานะครับขยายได้ไว ก็เลยต้องมาใช้วิธีการเลี้ยงนะครับเลี้ยงเหมือนบัวประเภทบอนสีไปเลยนะครับผม อบไว้นะครับผมเลี้ยงอบให้มีแสงแดดสาดส่องเข้าถึงแบบลำไรลำไรประมาณ 60% 70% ประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็จะเอาน้ำนะครับ ใส่ถาดแล้วก็น้ำใส่ประมาณสัก2เซนติเมตรนะครับ ขึ้น กระถางอยู่ประมาณสัก2เซนนะครับผม2เซน เลี้ยงบุษราคำเหมือนกัน นะครับเลี้ยงคู่กันมาเลย นะครับพลูฉลุด่างแล้วก็บุษราคำแล้วก็จะเป็นไม้ฟิโล ชนิดอื่นที่เราตัดเนาะตัดชำ นะครับตัดแล้วห่อด้วยสแฟกนัมมอสนะครับไม่ว่าจะเป็น Pink Princess แล้วก็ White Princess นะครับผมแล้วก็บอนสี แล้วก็ไม้ ไข่ นะครับพวกไข่อโลกาเซียชนิดต่างๆเนาะ นะครับก็จะทำแบบ เลี้ยงในห้องอบนะครับผมเพราะว่าสวนเรานะครับอุปกรณ์ในการทำ ในการเลี้ยง นะครับ ก็ จะไม่ซับซ้อนนะครับผม จะไม่ซับซ้อน เราจะเน้นนะครับเราจะเน้นปริมาณ สร้างจำนวนให้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้กับลูกค้านะครับผมช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดรับจองนะครับยังไม่ได้เปิดรับจองก็อยาก จะแบ่งนะครับแต่ว่าเท่าแก่เพราะว่ารอสักแป๊บก่อนเนาะ นะครับรอให้แบบ ไม้เราแบบ ให้เพียงพอก่อนเนาะนะครับผมมาในคลิปนี้หนุ่มเกษตรจะพามาดูที่ว่า คลิปก่อนๆหน้านี้หนุ่มเกษตรทำ วัสดุหรือว่าทำ อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์การล่อรากแบบเราไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรนะครับเราใช้แต่พวกขวดน้ำ นะครับขวดน้ำเปล่าที่เรากินแล้วเนี่ยนะครับ วัสดุที่เรา เหลือใช้นะครับที่จะทิ้งก็เสียดายเนาะ แล้วก็ เอามาดัดแปลง นะครับผม ทำเป็นเสาล่อรากไปเลยเดี๋ยวจะพามาดูว่า พวกระบบรากนะครับผมเขาเดินดีหรือยังแล้วรู้สึกว่ามันสูงแล้วนะครับผมมันไปชนกับ ด้านบน หลังคาพวก ตู้อบเรา เนี่ยสูง โตไวมากนะครับ เดี๋ยวดูพวกระบบรากดีกว่า ระบบรากเป็นไงบ้าง แสดงว่าเข้าไปดีนะครับผม นี่เห็นไหมครับ ระบบรากเข้าดีเนาะ ดังนั้นหนุ่มเกษตรก็จะตัดอันไหนรากไหนดีนะครับเราก็จะปลูกใส่เนื้อดินไปเลย อันไหนที่ยัง รากยังไม่แข็งแรงหนุ่มเกษตรก็จะไปห่อด้วยสแฟนมอสก็จะประมาณนี้ไม่ซับซ้อนนะครับผม เนี่ยสำคัญก็คือวิธีการเลี้ยงดูนะครับ วิธีการเลี้ยงดูอยากจะให้ไวนะครับลองทำเหมือนหนุ่มเกษตรนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนไม่มีตู้อบหรือมีอะไรก็สามารถที่จะ เลี้ยงอากาศธรรมดาก็ได้นะครับผมเราก็หาวิตามินอะไรเสริมเนาะนะครับแต่ละสูตรแต่ละคนแต่ละท่านก็อาจจะแตกต่างกันนะครับผมก็จะประมาณนี้ เนี่ยเลย นะครับต้น สวยมากโตมากนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถึงเวลาเลิกงานแล้วหนุ่มเกษตรก็ขออัปเดตอยู่แป๊บหนึ่งเนาะนะครับ อันไหนที่มันตัดได้ก็จะตัดแล้วก็ ว่างๆแล้วจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอาเป็นว่า คลิปนี้ หนุ่มเกษตรจะทำให้ดู เนี่ยจะเอาออก ไปตัดนิดนึงนะครับผมจะให้ดูชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าระบบรากเขาสามารถตัดปลูกได้เลยไหม นะครับ อันไหนต้นไหนที่มัน เนี่ยธรรมดาแล้วเนี่ยแม่นี้นะครับแม่พันธุ์เราเนี่ยจะด่างมากเลย มาชุดนี้ ไม่ด่างนะครับผมบางทีนะพี่เพื่อน แสงนะครับก็สำคัญ อากาศก็สำคัญนะครับการเลี้ยงไม้ด่างบางที ด่างอยู่ดีๆพอใบใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีด่างนะครับผมพี่เพื่อนก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมไม้มันเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพอากาศตามสภาพแดดสิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผมด่างเป็นเซตหรือไม้ด่างชนิดอื่นเนาะ นะครับผมเราก็เลี้ยงไปเรื่อยไม่ต้องไม้มันธรรมชาตินะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนมนุษย์เราเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไปเนาะ นะครับ แล้วก็ ยังไงมันด่างก็ต้องด่างเราพยายามนะครับอันไหนที่มันยาวๆแล้วก็ตัดไล่ตาไปเรื่อยๆนะครับผม รากกำลังมาดี นี่นะครับ วิธีการล่อรากแบบหนุ่มเกษตรเนาะ เราก็จะ ดึงสแฟกนัมมอสออกนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่เลย หลังจากนั้นหนุ่มเกษตรก็จะเอาแบบ อันนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวให้เขาได้เลื้อยขึ้นใหม่เนาะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ เป็นตอแม่พันธุ์ อีกประมาณเดือนนึง นะครับผมได้ตัดอีก เดือนละครั้งเดือนละครั้งเลยก็ได้นะครับผม หลังจากนั้นหนุ่มเกษตรจะ ตัดทีละ ข้อทีละข้อนะครับผม ตัดทีละข้อทีละข้อเลย ส่วน ข้อไหน ที่ ไม่ แบบรากน้อยนะครับผมไม่ค่อยมีรากอย่างเงี้ยหนุ่มเกษตรก็จะไปห่อด้วยสแฟกนัมมอส แล้วก็นำไปอบไว้เหมือนเดิม ตัวนี้ ก็ใช้เวลา นะครับผม ถ้าทำลักษณะแบบนี้ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเราก็ได้จำนวนเยอะ ไอ้ส่วนที่โชว์ให้ลูกค้าดูก็มีนะครับอีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่เราจะขยายนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่ง ดูนะครับ ติด รากติด เกาะ นะครับเต็ม แบล็กน้ำมอสเต็มไปหมดเลย ดึงเราก็จะดึงนะครับค่อยๆดึง ออกแล้ว ตัดเลยนะครับ จะเอาสั้นหรือเปล่า จะเอาสั้นก็ได้นะ นี่เลย นะครับ เนี่ยเราไม่ต้องไปใช้แบบต้นทุนอะไรมากมาย นะครับผม เราก็จะได้ เห็นไหมครับ อาจจะด่างน้อยๆนะครับแต่ว่าก็สวยเนาะแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับผมถ้าด่างมากๆก็ การเลี้ยงดูนะครับผมมันก็จะค่อนข้างที่จะเลี้ยงลำบากหน่อยเนาะแต่ถ้าแบบด่างประมาณนี้ นะครับผม จะเลี้ยงง่ายมาก สวยนะครับผมเลี้ยงในห้อง ก็ได้นะครับผมขอให้มี มุมที่มีแสงแดดสักหน่อยเนาะนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ เรามาดูวัสดุปลูก นะครับผมจะเปลี่ยนใส่กระถางนะครับ ลงปลูกเลย ซึ่งรากนะครับระบบรากก็โอเคแล้วนะครับ เราก็จะ มีดินปลูกแบบไหนนะหนุ่มเกษตรใช้ดินปลูก พวกพลูฉลุ หรือว่า บุษราคำนะครับก็จะใช้ตัวเดียวกันเลย เพราะว่าวัสดุปลูกบางทีเรามันหายากนะครับผมในเกาหลีมันไม่มีพวก ประเภทใบก้ามปูนะครับผม ดังนั้นหนุ่มเกษตรถึง ขึ้นไปเอาบนเขานะครับ หลัง ที่พัก จะมีพวกคล้ายๆแบบใบก้ามปูนะครับผมใบที่มันหมักกันมานานไม่รู้ว่า กี่ปีกี่ปีเนาะนะครับ ก็จะเอาชั้นล่างสุดนะครับผมใบมัน เปื่อยดีแล้วหมักมานานแล้วนะครับผมกรอบเปื่อยแล้ว นำมาเสร็จก็เอามาตากแห้งนะครับ สักวันหนึ่งสองวัน ก็ถึงจะเอามาปรุงดินนะครับผม มีใบไม้แห้ง ที่หมักมาดีๆเนาะที่หมัก นานๆนะครับผม แล้วก็จะเป็นพิษมอสนะครับมีพิษมอสแล้วก็หินภูเขาไฟ นะครับผม แล้วก็จะมี เพอร์ไลท์ นะครับผมมีเพอร์ไลท์ไปด้วย ที่สำคัญก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คือ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับผมออสโมโคสนะครับผสมคลุกเคล้ากันไปนะครับดูตามเนื้อเลย นะครับผม ทำให้โปร่ง ดังนั้นลุงเกษตรใช้มือเดียวนะครับมือหนึ่งถือกล้องเนาะ ก็เราจะนำมาปลูกเลย ปลูกเสร็จนะครับผมรดน้ำแล้วก็หนุ่มเกษตรเข้าไปเอาไปเลี้ยงในห้องอบเหมือนเดิมนะครับแนะนำพี่ๆเพื่อนก็คือเลี้ยงในห้องอบ นะครับถ้าไม่มีห้องอบก็เลี้ยงตาม อากาศธรรมชาติก็ได้นะครับผมแต่เราพยายามควบคุมหา สารอาหารวิตามินนะครับผมใส่ใจเขาเขาก็โตไวนะครับเลี้ยงอากาศธรรมชาติก็ดีเหมือนกันแต่ ทางสวนใหญ่เรานะครับผมสวนเราจะเน้น เลี้ยง ในห้องอบเพื่อที่จะขยายจำนวนนะครับให้ได้ไวที่สุด เพื่อที่จะ มาแบ่งปันให้กับลูกค้า นะครับผมซึ่งใบหนึ่งนะครับบอกพี่เพื่อนไว้ก่อนเลยก็คือใบหนึ่ง ราคาก็ จะแพงหรือถูกนะครับอยู่ที่ความสวยด้วยเนาะนะครับผม ราคาก็ไม่ต่างจาก ไทยเรา นะครับความนิยมทั่วโลกเนาะ ไม้ด่างนะครับผม ทั่วโลก ก็ใบหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณเนาะหนุ่มเกษตรคำนวณให้ประมาณนักใบหนึ่งก็น่าจะอยู่สัก 2-3 หมื่น 20,000นะครับขึ้นอยู่กับความสวยนะครับ อยู่ประมาณนี้ก็ประมาณ 15,000 10,000อย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ เศษกะไว้เลย นะครับ ถ้าจะขายไม้อะไรเท่าแก่จะถามลุงเกษตรเลยนะครับ จะขายไหมไม้เป็นแพงเขาจะถามลุงเกษตรว่าจะขายไหมลุงเกษตรก็จะขอขยายไว้ก่อนนะครับผมขยายให้มากๆก่อน โอเค เพราะว่าหนุ่มเกษตรเป็นคนขยายดูแล นะครับผมให้เท่าแก่ ก็ ขยายไม้ที่ว่าราคาดีๆนะครับผมในเกาหลีเนาะ ก็ จะขยายไว้ขายให้กับลูกค้า แล้วก็จะปลูกประมาณนี้นะครับผม เนี่ยใบนี้ประมาณสัก 15,000 หรือ 20,000 ประมาณนี้ เอาแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ นะครับให้ดูความสวย เนี่ย yellow นะครับด่างเหลือง โอเค นะครับส่วนยอดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม การเลี้ยงบุษราคำเสน่ห์จันทร์เหมือนกันหนุ่มเกษตรก็เลี้ยงไว้ในห้องอบนะครับมี เพื่อนๆนะครับ FC ถามเข้ามาแต่ไม้บุษราคำเลี้ยงมากี่เดือนแล้วหนุ่มเกษตรตอบว่าประมาณ6เดือน นะครับ6เดือนจำได้นะครับหนุ่มเกษตรลงคลิปนะครับจะมีเวลาบอก วันเดือน บอกเนาะ ก็จำได้นะครับประมาณ6เดือน กว่าๆหน่อยนึงนะครับตีไว้6เดือนกว่าๆนะ ก็โตไวนะครับผมใบสวย นะครับเร่ง อย่างเดียวนะครับผมซึ่งสร้าง ไอ้ตัวนี้จะสวยหน่อย เดี๋ยววันหน้าค่อยตัดนะครับผมเยอะวันนี้ เวลานะครับผม 6:30นะครับ ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้หนุ่มเกษตรนะครับได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ส่วนต้นนี้เนาะ จะเอาไปปลูกโชว์ให้กับลูกค้าใส่กระถางใหญ่ๆทำหลักให้ สวยๆนะครับผมปลูกให้เลื้อยให้ยาวๆไปเลยนะครับ กะว่าจะไม่ตัดจะตัด นะครับพวก กระถางอื่นแล้วกัน มีอีกเยอะนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็คือ เหลือเยอะมาก นะครับผมเดี๋ยว ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอหนุ่มเกษตรใหม่เนาะ นะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมถ้าอยากดูไม้ในต่างประเทศนะครับผมพร้อมแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผมทำผิดทำถูกหรือพูดผิดพูดถูกยังไงก็สามารถนะครับผมคอมเมนต์มา ติชมหนุ่มเกษตรได้นะครับผมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ